สวัสดีจ้าน้องๆทุกคนอันนี้กันพลาดนะครับกันพลาดไว้เผื่อเกิดว่าคำประกาศสตรีมเมอร์หายแล้วจะได้ไม่พลาดนะครับว่ามีใครที่ได้รางวัลกันบ้างนะ ก็ผู้ที่ต่อแอดก็จะมีไม่ในมีทัศน์มี พี เอ เจ Studio มีน้องสแตมมีเก่งนะครับ แล้วก็กิจกรรมสองกิจเดือนนี้นะครับกิจกรรมส่งยาพิษมากที่สุดจบวันที่สามสิบเอ็ดก็คือสิ้นเดือนมีนานี้นะครับปีหกสาม สรุป การชิงรางวัลนะครับ หกโมงเย็นนะครับหกโมงเย็นนะครับชิงรางวัลสองร้อยห้าสิบวอนะครับผู้ที่ส่งยาพิษเยอะที่สุดก็จะได้ไป ส่วนกิจที่สองนะครับก็กิจกรรมสะสมรางวัลประจำเดือนนะครับก็คือเล่นแรง ชนะก่อนสิบสาม นะครับสิบสามนาทีรับยี่สิบ wallet นะครับรับรางวัลวันที่ยี่สิบแปดมีคหกสามนะครับ เวลา สิบแปดศูนย์ศูนย์ นะครับตอนนี้มีน้องเล่นมาทั้งหมดสี่ร้อย เก้าสิบ บาทแล้วที่น้องเล่นกันแล้วได้รางวัลนะครับ ก็ไล่ลงไปเลยนะครับตั้งแต่ไผ่แต่ตั้งแต่เก่งนะครับตามลำดับนี้เลยนะครับ <coughs> เพื่อที่จะไม่ให้พลาดนะครับพี่ก็จะเอาลงไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ ฝากน้องๆช่วยแชร์กันไปตามกลุ่มต่างๆด้วยแล้วกัน ช่องของเราจะได้มีคนเข้ามาเล่นมากขึ้นนะครับผม นะ ยังไงก็รบกวนน้องๆกันด้วยนะครับพี่มาในไปแล้วละครับมาแจ้งข่าวกันเพียงเท่านี้บ๊ายบายสวัสดีครับผม